ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม และในวันนี้นะเราก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Sisyphus Simulator นะครับ map นี้นะครับสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องกลิ้ง ประคองลูกกลมๆลูกหินก้อนหินแค่นี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนผมก็ไม่รู้ว่ามันไปไกลแค่ไหน แต่ผมรู้สึกว่ามันทรมานแน่ๆนะครับ เราต้องไปอย่างกับเทพเจ้าซิซิฟัสนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นในวันนี้ ทุกคนจะได้เห็นความโหดร้ายผมหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับ แล้วตรงนี้ล่ะ นี่ใช่ปะซิไซฟัสเหรอ เขาบอกว่า เอ้ยอะไรอ่ะต้องการอะไร คุณต้องการอะไรนะครับ เขาบอกว่าให้เราเอาไอ้เจ้าไอ้ก้อนหินตรงเนี้ยขึ้นไปข้างบนให้หน่อยได้ไหม ผมจะถามว่าทำไมแล้วกันเนาะเขาบอกว่าเขาพยายามมา2,000 ปีแล้ว เหมือนจะไม่ได้เนาะเพราะเขาพยายามมา2,000 ปีนะครับโคตรนานแหละเอามาถึงเวลารับภารกิจ ในวันนี้ ถึงเวลานะบัดนี้แล้วนะครับ ที่เราต้องเอาก้อนหินขึ้นไปในระยะทางที่ไกลแสนไกลมากๆนะครับ ไปครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้แค่เริ่มเกมม้วนล่วงแล้วว่ะไอ้จี โอ้โห โอเคนะครับ ตอนนี้คือยังไม่มีอะไร ทางว่างเปล่ามากอ่ะ เฮ้ยทางว่างเปล่าจังวะ แล้วทำไมมันเหมือนผมเดินถอยหลังวะ รู้สึกได้เหมือนกันนะ ไอ้เหี้ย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  Oh my god guys oh my god guys เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันเริ่มประคองยากอ่ะมันประคองยากเชี่ยใจเย็นเบรกเบรกเบรกค่อยๆครับค่อยๆครับ โอเคไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยซิ่ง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 วูวูวูใจเย็นใจเย็นใจเย็นเชี่ยไอ้เชี่ยหินเกือบร่วงผมไม่กล้ามองลงไปข้างล่างอ่ะคนดูแม่งไอ้เชี่ยแม่งน่ากลัวว่ะ เฮ้ยอีสัตว์เกือบแล้ว ไม่รอดไม่รอดโอ้ my god เฮ้ยมันเอียงวะ ไอ้เชี่ยมึงอย่าเอียงมึงอย่าเอียงมึงอย่าโอ้ my god อะไรยะ มีผมเห็นตรงไอ้ตรงเชี่ย อีกแล้วเหรออีกแล้วเอาจริงดิมึงจะเอา เดี๋ยวมึงจะเย็นๆมึงจะเอ้ยไอ้เหี้ยหินเวนหินเวนหินเวนอย่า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 มันไม่มีทางไปแล้ว ไม่ได้ มันไกลแล้วอ่ะ อย่าอย่าอย่าอีกแล้วเหรออีกแล้วใช่ไหมมึงจะเอาอย่างนี้อีกแล้วใช่ไหม อ๋อมึงจะเอาอะไรมึง แค่นิดเดียวแค่ตรงนั้นแค่นิดเดียวว่ะ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เอ้ยเข้าไปดู แม่งอยู่ตรง แม่งคือแม่งอยู่แค่ เนี้ยแล้ว เฮ้ย โอ้โหตายตายโอเคจบแล้ว โอเคโอ้ไม่ไหว มันผมว่าผมผ่านได้แหละแต่ว่า ต้องใช้เวลา ก็นี่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย